การแต่งตัวอย่างไร ให้เฮ้ยไม่เห็นเนินอกเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่บางทีเรามีหน้าอกสองข้างมันไม่เท่ากันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะเลือกเสื้อในให้ถูกต้องมันบางเบาอ่ะแล้วเวลามันใส่มันจะเหมือนเป็นอีกหนึ่งชั้นผิวของเราเลยค่ะ Hi guys กลับมาเจอเจนอีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอในวันนี้เราจะมาแก้ปมปัญหาเสื้อในไม่เต็มคัพนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเจนจะมาบอก trick ง่ายๆทั้งหมด 3 trick ด้วยกันกับการแต่งตัวอย่างไร ให้เฮ้ยไม่เห็นเนินอกไม่เห็นช่องโหว่ไม่เห็นอากาศแอร์อยู่ในแบบบราที่มันไม่เต็มเนี่ย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะปัญหาเสื้อในไม่เต็มนี่คือทุกคนต้องเจออยู่แล้ว เพราะอะไรเพราะสาวๆเนี่ยบางทีเรานมเล็กนมใหญ่แล้วแต่วันนะคะ ถ้าเราใส่เสื้อผ้าที่มันแนบลำตัวเนี่ยบางทีมันจะเห็นเนิน
เห็นอกที่มันแบบตัวเสื้อในมันพองขึ้นมาแล้วมันไม่เต็มคัพอย่างนี้ใช่ไหมคะ
วิธีปัญหาที่แก้ง่ายที่สุดนะคะ คือการ wear shirt ค่ะ คือการใส่เสื้อเชิ้ตนั่นเอง นี่นะคะเสื้อเชิ้ตคือผ้าเชิ้ตเนี่ยจะเป็นผ้าอะไรที่แบบว่ามันจะไม่ค่อยแนบลำตัวเวลาเราใส่เนี่ยมันจะพองๆนิดนึง เพราะงั้นนะคะ เสื้อเชิ้ตเนี่ยเวลาใส่นะคะ จะช่วยพรางตัวได้ดีมากๆ การใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยมันก็คืออำพรางได้หมดนะคะ trick ที่2นะคะคือการ layer เสื้อผ้าค่ะ คือการใส่หลายๆชั้นนะคะ ไม่ว่าจะกับ blazer เอยหรือว่าคาร์ดิแกนเอยหรือว่าเสื้อผ้าตัวเชิ้ตคู่กับตัวเสื้อกล้ามอะไรเงี้ยก็คือการ layer หลายๆชั้นนั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะบอกอีก trick นึงการแต่งตัวที่แบบเป็น layer คาร์ดิแกนที่สวยมากๆเลยนะ ติดแค่กระดุมบนแบบนี้ได้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นเสื้อกล้ามแบบนี้เลย ใส่แค่นี้นะคะ มันก็จะอำพรางได้ดีแล้วนะคะ แล้วก็ได้ลุคที่แบบว่าสวยชิคอีกด้วยค่ะ แต่ข้อ 1 และข้อ2เนี่ยเจนก็พอจะเข้าใจนะ บางทีอาจจะไม่ใช่ทางออกสำหรับสาวๆทุกคน วิธีการที่จะแก้ปัญหาตั้งแต่ต้นเหตุได้เนี่ยคือการเลือกเสื้อในให้ถูกต้องถูกกับไซส์พอดีตัวของเรานั่นเองค่ะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปค่ะ sis ถ้าเพื่อนๆเปลี่ยนมาใช้เจ้านี้เลยค่ะ นี่คือ Wireless Bra รุ่น 3D Hold จาก Uniqlo อันนี้บอกเลยว่า I love it มากๆ เป็นรุ่นที่อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะ เป็น 3D True Fit Cup หรือเรียกง่ายๆก็คือว่าเป็นคัพที่ยืดหยุ่นพิเศษที่สามารถปรับขยายและคืนตัวได้ เพื่อให้พอดีกับทรวดทรงของแต่ละบุคคลค่ะ ตัวนี้บอกเลยว่าใส่แล้วสบายมากเพราะว่าผ้าเขานะคะ ไม่ได้หนาไม่ได้หนักมันบางเบาอ่ะแล้วเวลามันใส่มันจะเหมือนเป็นอีกหนึ่งชั้นผิวของเราเลยค่ะ เปรียบเสมือนว่านี่คือหน้าอกของเรานะคะ บางวันของเราเนี่ยสาวๆมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ที่บางทีเรามีหน้าอกสองข้างมันไม่เท่ากันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะและเดี๋ยวเจนจะใช้นี่นะคะตะข่ายผลไม้นะคะ เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยเป็นบราของเรานะคะ มีขนาดที่เท่ากันนะคะ และเราเอาเขาเนี่ยมาลองสวมกับแอปเปิลของเราที่มีขนาด 2 ไซส์ไม่เท่ากันเห็นไหมก็จะพอดีมากเลยกับหน้าอกไซส์ B ของเราและไซส์ A เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าเขาเนี่ยสามารถยืดหยุ่นและก็ห่อหุ้มหน้าอกของเราได้ทั้ง2ไซส์เลยนะคะ นี่ก็เปรียบเทียบเหมือนกับตัวบราไร้โครงรุ่นของ Uniqlo นี้เลยนะคะ ที่เขาเนี่ยสามารถใส่หรือว่าโฮหน้าอกของเราที่ขนาดไม่เท่ากันแบบนี้ได้ค่ะ พูดได้เลยว่าเป็นเทคโนโลยีที่ยืดหยุ่นได้ดีมากๆ และยิ่งเวลาใส่นะเพื่อนๆพูดได้เลยว่าสบายจริงๆค่ะ นี่แหละตัวช่วยที่เจนอยากจะแนะนำรุ่น 3D Hold รุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับผู้หญิงทุกๆคนจริงๆ ไม่ว่าจะมีขนาดไซส์ที่ไม่เท่ากันนะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง space ว่างเลย เดี๋ยวเจนขอเล่าประสบการณ์นิดนึงละกัน ในฐานะที่เจนทำศัลยกรรมหน้าอก ยิ่งเราทำหน้าอกมาใหม่ๆอ่ะ มันจะมีการวันบวม วันไม่บวม วันฟีบ วันแบนอะไรเงี้ย แล้วบางทีสองข้างไม่เท่ากันอะไรเงี้ย ถ้าเราก็มาเปลี่ยนเสื้อในบ่อยๆ โอ้โห เสียเงินมากๆนะคะ แต่ Uniqlo ตัวนี้นี่พูดได้เลยว่า เฮ้ย มันตอบโจทย์ปัญหาเรื่องนี้จริงๆ ที่มันจะสามารถยืดหยุ่นและก็เหมาะตามขนาดสรีระของแต่ละคนได้ดีมากๆนะคะ อันนี้จะแบบ recommend มากๆจริงๆ และนอกจากนี้เนี่ยเขายังมีจุดเด่นอีกหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องความบางนะคะ ใส่แล้วไม่อึดอัด โครงสร้าง 6 ชั้นที่บางเฉียบ มีหลายสีหลายโทนให้เลือกนะคะ อันนี้นี่เจนชอบมากๆเลย เพราะว่าเพื่อนๆสามารถเลือกสีที่มันเข้ากับผิวของเราได้ ข้อที่ 4 นะคะ ก็คือสามารถปรับสายเสื้อในของเราได้ด้วย และข้อที่ 5 นะคะ คือมีไซส์ให้เลือกเยอะมากๆ ตั้งแต่ AA จนถึง F นะคะ เอาละค่ะ อันนี้นะคะเจนเปลี่ยนมาใส่เสื้อในตัว Wireless Bra นะคะ และก็เลือกเสื้อผ้าที่มันเป็นผ้าที่มันแบบบางมากๆ ถ้าเสื้อในมันไม่เต็มอ่ะ มันจะเห็นเป็นขอบชัดเจนมากๆนะคะ แต่อันนี้นี่ให้เพื่อนๆดูเลยเห็นชัดๆเลยนะคะ ว่าตรงเนินตรงเนี้ยเรียบเนียนมากๆ คือเสื้อในนี่มันห่อตัวหน้าอกของเราได้ดีพอดีตัวมากๆนะคะ และนอกจากนี้นะคะที่ Uniqlo เนี่ยก็จะมีรุ่น Ultra Relax ด้วย เป็นรุ่นที่เขาใช้ผ้า Airism นะคะ หลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่า Airism เนี่ยเป็นตัวที่แบบผ้าเนี่ยสบายมากบางนะคะ แบบโอ้โหใส่แล้วแบบฟินมากๆเลย รุ่นนั้นก็มีเหมือนกันค่ะ และนี่ก็คือ trick ทั้งหมดนะคะ ที่เจนนำมาฝากให้ในวันนี้นะคะสำหรับการแก้ปมสาวนมไม่พอดีเสื้อในก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากจะไปดูที่ Uniqlo เนี่ยก็สามารถไปดูได้เลยนะคะ ทุกสาขาใกล้บ้านมีหมดแน่นอน เพราะว่าเป็นอะไรที่แบบว่าไม่ต้องเล่าเลยว่ามันมีที่ไหน เพราะทุกคนอะไปซื้อกันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วเจนเชื่อนะคะ เอาเป็นว่าที่นั่นเนี่ยจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่สามารถเลือกไซส์เลือกขนาด ดูหน้าอกเราว่าเอ้ยเราต้องใส่ไซส์อะไรยังไงแนะนำไม่ต้องห่วงเลยนะ เอาเป็นว่าวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะคะ ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เจนและจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอหน้ากันนะคะงั้นวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย